สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 16 กันยายน 63 นะครับ โอเค วันที่ 15 ที่ผ่านมานี่ก็โอ้โห มีความสุขกันมากมายนะ เซ็ตบวกไป 13.84 จุด หรือคิดเป็นบวก 1.09% มูลค่าการซื้อขาย 43,000 ล้านนะครับ ก็ <laughs> ขึ้นมาแบบนี้รายย่อยเราก็ขายใส่นะครับ เพราะว่าอะไร คือเราซื้อตั้งแต่อะไร 1,270 นะครับ ซื้อมาแล้วก็ขายในวันนะครับ ก็ ร้ายนะ เก่งนะครับ รายย่อยตอนนี้นะ ก็สถาบันนะ หลักๆก็สถาบันหรือพี่กองเรานี่แหละซื้อนะครับ มันก็เลยขึ้นเนาะ เมื่อวานที่ลงก็พี่กองขายนั่นแหละ นะครับ ต่างชาติไม่มีผลอะไรนะ ต้องบอกไว้ก่อน ตอนนี้ต่างชาติไม่มีผลอะไรนะ อยู่กับพี่ กองอย่างเดียวล้วนๆนะครับเนาะหุ้นที่มีการซื้อขายมากสุด 10 อันดับนะครับ ก็มี AOT MINT CPF PT PTTEP JMART STGT CBG ASIAN แล้วก็ CPALL นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เซตกันก่อนเลยนะ เซตก็ ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าคือเขาลงมาทดสอบที่แนวรับ 1,275 แล้ว ไม่อยากหลุดลงไปนะครับ ก็ ดีดตัวกลับขึ้นมาเนาะ ก็ยังลุ้นต่อนะครับ ก็ถ้าจะให้ปลอดภัยหน่อยก็ต้องเปลี่ยนสีนะครับ ต้องเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ นะ ก็ตอนนี้ก็ยังลงทุนระมัดระวัง อยู่นะ ต้องระมัดระวังอยู่นะ นะครับ ก็เทรดเป็นรายตัวไปนะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันที่ CPALL CPALL ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับ อยู่ที่ 62.5 นะ ก็ตอนนี้คือเขาก็ยังไม่อยากหลุดนะครับ ก็คลอเคลียร์อยู่ที่ 62.5 นะครับ ถ้าหลุด 62.5 เนี่ยก็มีแนวรับอีกทีนึงคือ 59.75 เนาะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 64.75 นะครับ คนมีของก็อย่าให้หลุดนะ อย่าให้หลุดซาแล้วกันเนาะ หรือว่าคนที่ยังไม่มีของก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดเขานะครับ ASIAN นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up กรอบใหญ่อยู่ที่ 99.20 ถึง 12.5 นะครับ กรอบเล็กก็ 9.95 ถึง 12 นะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณการเข้าซื้อแล้วนะ เพราะว่ามี 2 เขียวนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 10 บาทเนาะ เป้าหมายก็อยู่ที่ 12 แล้วก็ 12 บาท 50 นะครับ ถ้าผ่านไปได้นี่ก็นู่นเลย 16.9 นะครับสำหรับ ASIAN เนาะ โอเค CBG เป็นแนวโน้ม ตอนนี้ก็เป็น ขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่หลุดเต็มตัวเนาะยังไม่หลุดเต็มตัวนะครับ ก็มองเขาเป็นขาขึ้นที่ย่ออยู่นะ ก็มี แนวรับอยู่ที่103บาทครับแนวต้านอยู่ที่117บาท CBG ก็มีโอกาสลงไปทดสอบที่103บาทมากกว่าขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่117นะครับคนที่ มีของ ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะ นะครับคนที่ยังไม่มีของก็ยังไม่ต้องเข้าไปเทรดเขานะครับ STGT ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ65บาทถึง75บาท50สตางค์นะครับ sideway ก็ไม่ต้องเทรดนะครับผ่านไปเลย JMART ก็เป็น sideway up อยู่ในกรอบ13บาท20สตางค์ถึง16บาท90สตางค์นะครับ ตอนนี้ ก็ ลุ้นให้ยืนเหนือ15บาท10สตางค์ได้แบบแข็งๆนะครับ สำหรับ JMART นะถ้าพรุ่งนี้นะครับ ราคา ทำไฮเหนือ15บาท50เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ เพื่อเอาไปขายที่16บาท90และ20บาท45ตามลำดับนะครับ PTTEP เป็นแนวโน้มขา ลงนะครับเป็น sideway down อยู่ในกรอบ80บาท25ตังค์ถึง85 50สตางค์นะครับ ขาลงก็ไม่เทรดนะครับ PT ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ แนวรับสำคัญอยู่ที่35บาทนะครับถ้า35บาทรับไม่อยู่ก็ 32.50 นะครับไม่เข้าไปเทรดนะครับ CPF ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะแต่ว่า พอ มาแตะที่ แนวรับ 29.25 นี่ไม่อยากลงนะครับเปลี่ยนสีเลยนะ เปลี่ยนสีเลยนะครับก็กลายเป็น sideway ในกรอบ29บาท25สตางค์ถึง35บาท25สตางค์นะครับ ก็พรุ่งนี้สำหรับคนที่ชอบเขาก็ ถ้าราคาทำไฮเหนือ31บาทก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับถ้าซื้อแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่29บาท25สตางค์นะครับ แนวที่จะเทค ก็32 34.25 35.25 นะครับ MINT ก็เป็น sideway up อยู่ในกรอบ21บาท50สตางค์ถึง23บาท50สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่21บาท50หรือวางไว้ที่ EMA นะครับคนที่ยังไม่มีของก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดนะครับหรือ รอให้เขายืนเหนือ 23.50 ก่อนค่อยว่ากันอีกทีเนาะ AOT นะครับ AOT ก็เป็นแนวโน้ม เป็น เขาเรียกอะไรถ้ามองเป็น sideway กรอบใหญ่ก็จะเป็น4อยู่ในกรอบ48บาท50สตางค์ถึง 62 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ ขอให้เขายืนเหนือแนว ต้าน 59 ได้แบบแข็งๆนะเพื่อจะลุ้นไปทดสอบที่ 62 บาทต่อไปนะครับ สัญญาณการเข้าซื้อก็มาแล้วนะ มาวันนี้นั่นแหละนะครับ คนที่ มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 56 บาทนะครับ คนที่ยังไม่มีของก็ ถ้าพรุ่งนี้ทำไฮเหนือกว่าวันนี้ก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 59 หรือที่ EMA 75 นะครับ โอเค ก็คงประมาณนี้เนาะ อัปเดตกันคร่าวๆ ช่วงนี้ก็เทรดให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ